สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nan banna meang phetch นะคะ วันนี้เราจะมากรีดบอนไซแล้วก็ดัดกันนะคะ ดัดบอนไซกันนะคะ ดัดกาบค่ะทุกคน เดี๋ยวจะมากรีดบริเวณนี้นะคะ อันนี้ก็ได้ทำการยกรากไว้ไว้แล้ว เวลา เวลาเราจะโชว์รากโชว์อะไรมันก็จะได้ไม่เสียหายมากนะคะ อันนี้มีกะลาอยู่ข้างในนะคะ แล้วทำแบบนี้ก็คือว่ากะลาจะไม่แตกนะคะ เพราะว่าเราเอาดินปิดไว้ แล้วก็นี่ค่ะ รากก็จะยกไม่สูงเท่าไหร่นะนี่ แล้วก็ดินก็ใส่ไม่เต็มกระถางนะคะ เดี๋ยวเรามากรีดกันเลยค่ะ กิ่งนี้เราจะตัดออกนะคะ ก็ไม่ได้ลงคลิปบอนไซมะพร้าวหลายวันแล้วนะคะ ต้องขอโทษท่านผู้ชมที่ติดตามเนื่องจากบอนไซมะพร้าวนะคะ เพราะว่าตอนนั้นได้ลงคลิปวัวไป วัวตัวนั้นก็คือต้องขายไปนะคะ ไม่สบายแล้วก็ผิดพลาด อ้วนแล้ว อ้วนแล้วนะคะ แล้วก็ฉีดยาเป็นไข้ขาเลยต้องขายไป เพราะว่า อืม เอาแต่นอนลุกไม่ได้ กลัวมันตายด้วย ถ้าตายแล้วก็เสียราคา ขายตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ยัง ยังได้ดีนะคะ อ่า เมื่อกี้ก็ตัดใบนั้นออกไปแล้ว ตอนนี้ก็กรีดนี่นะคะ สาเหตุที่เรากรีดก็คือว่า เราจะให้ต้นบอนไซของเรา มัน มัน มันเตี้ย มันเตี้ยกว่าต้นมะพร้าวธรรมดานะคะ ถ้าเราไม่กรีดต้นก็จะสูง แล้วก็ถ้าเราไม่ใช้ เอ่อ เนี่ย เราจะต้องดัดนี่นะคะ ดัดแบบนี้นะคะ ถ้าไม่ดัดเขาก็จะสูงนะคะ ต้นใบต่อไปก็จะสูงนะคะ ใบต่อไปนี่ นี่เริ่มสูงแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะคะ หลายวันเลยไม่ได้ลงคลิปนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวก็จะกรีด สำหรับคนที่มาเล่นบอนไซก็ ต้องเป็นคนใจเย็นนะ หรือใจร้อนก็มาฝึกให้ใจเย็นกับบอนไซก็ได้นะคะ ใจเย็นมีสมาธิดีนะ ต้องใจเย็น ถ้าใจร้อนนี่ ต้นไม้มันจะ กรีดเข้าไป เข้าเนื้อนะ ต้องใจเย็นนะ มีความสุขดี นะ ถ้า ลักษณะต้นยาวขนาดนี้ต้อง กรีดเสร็จแล้วก็ต้องหาเชือกมามัดตรงนี้นะคะ ไม่งั้นจะหักนะ หักได้ ต้องเบามือนะ เดี๋ยวเราจะทำการตัด ตรงนี้ออกสักหน่อยนะ เพราะว่ามันเกะกะเหลือเกิน เดี๋ยวก็หาภาพมาปิดเอานะคะ นี่โล่งขึ้นเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวอันนี้ตัดออกดีกว่า เพื่อสร้างลำต้นต่อไป โลกแห่งความเป็นจริงในโลกใบนี้ ผู้คนส่วนใหญ่ก็จะสนใจแต่ผลลัพธ์ที่ประสบประสบความสำเร็จนะคะ แต่ไม่สนใจในกระบวนการที่คนคนหนึ่งต้องเหน็ดเหนื่อย เหน็ดเหนื่อยกว่าจะประสบความสำเร็จอันนั้น ผู้คนไม่สนใจนะ สนใจแต่ผลลัพธ์ที่ออกมา ถ้าคุณประสบความสำเร็จ เขาก็จะบอกว่าเก่ง ต่อให้คุณกินผักทุกมื้อ เขาจะมองว่าคุณกินผักเพื่อสุขภาพ แต่ถ้าคุณไม่สำเร็จ เขาก็จะมองว่าคุณเป็นคนธรรมดา และถ้าคุณกินผักทุกมื้อ เขาก็จะมองว่าคุณยากจน คุณลำบากนะคะ โลกแห่งความเป็นจริงเป็นอย่างนั้นนะคะ วันนี้มีข้อคิดด้วย อันนี้เดี๋ยวก็เอาเชือกมามัดนะ อันนี้ก็ได้มัดแล้วนะคะ ตัดมัดเพื่ออะไร มัดเพื่อลมพัดมาก็ไม่หักเนาะ อันนี้ถ้าไม่มัดลมพัดมาหักนะคะ อันนี้หักยอดหักเลย ต้องดึงแบบค่อยๆนะคะ ถ้าดึงแรงไปก็จะหักได้นะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคน พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ